เริ่มแล้วนะคะกับประเพณีชักพระประเพณีของทางภาคใต้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งจากที่หยุดไป สอง ปี
ถูกต้องค่ะ จากสถานการณ์โควิด
ด้วย
สิบเก้าค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ทำให้หยุดไปแต่ว่าปีนี้ค่ะ
ค่ะ
เริ่มขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงเมื่อวานนี้นะคะหลายๆจังหวัดค่ะในพื้นที่ทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลานะคะ
ใช่
ก็ต่างมีการชักพระเพื่อที่ให้พี่น้องชาวไทยพุทธของเราได้ร่วมกันทำบุญ
ต้องค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงสืบสานประเพณีของทางภาคใต้ด้วยเอาละค่ะ
การสืบสานประเพณี ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูภาพบรรยากาศในส่วนของประเพณีชักพระในพื้นที่จังหวัดยะลากันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ คือภาพของเรือพระกว่า ห้าสิบ ลำ จาก สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดสงขลา ได้เคลื่อนขบวนแห่เรือพระ ซึ่งมีประชาชนชักลาก และขบวนกลองยาวค่ะ ออกจากหน้าบริเวณเทศบาลนครยะลาไปตามเส้นทางถนนสายในเขตเมืองยะลานะคะ ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันอนุรักษ์ สืบสานประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ พร้อมทั้งร่วมชมความสวยงาม และทำบุญเรือพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ สำหรับเรือพระแต่ละลำนะคะ จะมีการประดับตกแต่งเรือบอกเล่าถึงพุทธประวัติทางพระพุทธศาสนาในวันออกพรรษา หลังจากมีการออกแห่เรือพระรอบเมืองนะคะ เรือพระทั้งหมดก็จะกลับเข้าสู่สนามศูนย์เยาวชน เทศบาลนครยะลาค่ะ ก็เพื่อร่วมพิธีสมโภชเรือ สมโภชเรือพระงานประเพณีชักพระในช่วงค่ำด้วยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศช่วงค่ำคืนค่ะ คับคั่งไปด้วยบรรดาพี่น้องประชาชน ทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเด็กๆค่ะ ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับครอบครัว เพื่อที่จะเข้าร่วมทำบุญเรือพระค่ะ ด้วยการใส่เหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท และเหรียญสิบบาทในบาทนะคะ ตามเรือพระที่ตกแต่งด้วยไฟประดับอย่างสวยงาม เพื่อสร้างสีสันยามค่ำคืนค่ะ โดยมีพระภิกษุสงฆ์คอยปะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ขณะที่พิธีสมโภชเรือพระก็ได้จัดให้มีการแสดงธรรมธรรมเทศนานะคะ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ทั้งนี้ค่ะ พุทธศาสนิกชนก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในงานประเพณีวันชักพระจังหวัดยะลา ได้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ ณ ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะ
ค่ะในส่วนของพื้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะคะ พุทธศาสนิกชนชาวไทยและรวมไปถึงชาวมาเลเซียค่ะ ร่วมกันลากเรือพระในงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย จากวัดในพื้นที่นะคะ และก็รวมไปถึงวัดตาเซะที่รัฐเปรัตประเทศมาเลเซียค่ะ รวมทั้งหมด สิบสอง ลำที่ทยอยเคลื่อนขบวนเรือพระไปตามถนนภายในเขตเทศบาลเมืองเบตง สู่บริเวณสวนน้ำและบริเวณหน้าอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์โดยในขบวนนะคะก็มีการประชันการรำกลองยาว รำวงพื้นเมือง มีการแต่งกายเป็นหุ่นทองหยงค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเงาะป่าซาไก่ สีสันในขบวนนะคะ รวมไปถึงพี่น้องชนเผ่าลาว ลาหูนะคะ มาร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วยสำหรับงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอเบตงค่ะได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ ที่บริเวณสวนน้ำและหน้าอุโมงค์ เบตงมงคลฤทธิ์ค่ะก็ต้องขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ
ถ้าอำเภอเมืองนะคะ ก็สามารถไปได้
ค่ะ
ในส่วนของศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา
ศูนย์เยาวชน
แต่ถ้าในส่วนของอำเภอเบตงค่ะ ก็ไปได้นะคะ ที่บริเวณสวนน้ำและหน้ามงคลเบตงมงคลฤทธิ์ค่ะ
ใช่